สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมเป้นะครับ ครับ สวัสดีครับทุกคน คงยังจำกันได้ดีนะครับคุณผู้ชม จริงๆแล้วเนี่ยผมไม่ได้มาถ่ายคลิปนานแล้วก็ไม่คิดว่าจะถ่ายด้วยแหละ เพราะว่าผมเนี่ยตอนนี้ผมเป็นพลทหารนะครับคุณผู้ชม <laughs> ผมเป็นทหารตั้งแต่เรียนจากจีนกลับมาเนี่ยนะครับคุณผู้ชม ผมก็ชีวิตเนี่ยได้ไปทำงานในบริษัทครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ลาออกมาเพราะว่าผมติดติดมากชีวิตโคตรเท่ลาออกมาสุดท้ายก็มานี่ครับมาเป็นทหารครับตอนนี้ผมไม่ได้จับได้ใบดำหรือว่าใบแดงแต่ผมตัดสินใจสมัครเข้าไปครับแล้วก็ตอนนี้อยู่ในช่วงว่างงานนะครับเพราะว่าโดนเลื่อนทหารไปสองเดือนไม่รู้จะทำอะไรวันนี้ก็เลยตัดสินใจคิดถึงคุณผู้ชมขึ้นมาทันทีทันใดก็เลยจับกล้องขึ้นมาถ่ายคลิปแล้วก็มานั่งเก้าอี้ตัวนี้ ไปแปรงฟันซะนะมึงอะจะบอกว่าคลิปนี้ไม่มีอะไรอะคุณผู้ชมจริงๆแล้วผมก็อยากถ่ายเฉยก็คือว่าไม่มีสคริปต์ไม่มีเหี้ยอะไรในหัวนะตอนนี้คือแม่งโล่งกรึ๊บก็ตัดสินใจเปิด YouTube ตัวเองขึ้นมาแล้วพบว่าคลิปนี้มัน สองหมื่น วิวได้ไงวะผมงงมากจำได้ตอนที่ถ่ายวันแรกผมดูกับเพื่อนห้าสิบวิวเท่านั้นนะ <laughs> ก็ขอบคุณที่สนใจกันขอบคุณมากเลยนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็มีคอมเมนต์มากมายก่ายกองเป็นยองใหญ่เลยบอกให้ผมทำทำคลิปถ่ายคลิปบ้างนะครับผมชอบพี่มากเลยขอบคุณที่ชอบกันนะครับผมก็อยากทำแหละ vlog อะจริงๆอยากทำมากๆเลยโอ้โหนี่มีคอมเมนต์ใหม่มาด้วยขอสอบถามหน่อยค่ะจริงๆผมอยากทำมากเลยนะ vlog อะแต่ว่าผมไม่รู้จะเริ่มอะไรว่ะคุณผู้ชมก็นั่นแหละไม่รู้จะถ่ายอะไรว่ะซึ่ง vlog ในประเทศไทยเนี่ยมันก็มีเยอะแล้วนะครับคุณผู้ชมและและมึงก็กลับมา <laughs> อีกแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่สนใจแล้วก็เข้าไปดูกันด้วยนะครับคุณผู้ชมครับอ่าผมอยากขอบคุณแค่นั้นแหละผมไม่มีอะไรหรอกคลิปเนี้ยก็คือแค่อยากจะขอบคุณเท่านั้นแหละแต่ <sighs> มึงต้องการอะไรจากกูเนี่ยฮะมึงต้องการอะไรจากกูอุ๊ยโดนแมวตีตาเขาไม่เป็นไรอยู่ตรงนี้กันนะจริงๆแล้วผมถ่ายคลิปนี้อ่ะเพราะว่าอะไรยังไม่รู้เลยบางคนสงสัยว่าทำไมข้างหลังผมถึงเป็น green screen ผม stream เกมอยู่ <laughs> รู้ไหมครับว่า green screen มีประโยชน์ยังไงมันมีประโยชน์อย่างนี้ครับหนึ่ง สอง สามไปตอนนี้ผมอยู่ที่ลอสแองเจลิสแล้วก็กำลังจะไปที่อ่าไปไหนดีคุณผู้ชมอยากไปไหนอะอยากไปนี่ไหมอ่าหอไอเฟลไหมจัดไปอันนี้อยู่หอไอเฟลแล้วพี่โอ้โหทำไมสูงอะไรวะเนี่ยอ๋อไม่น่าเชื่อว่าคลิปนี้จะสองหมื่นวิวขอบคุณผมจะทำอะไรดีวะคุณผู้ชมช่วยคิดหน่อยได้ไหมคงจะไม่รู้ดิเอ่อผมจะทำอะไรดีวะไอ้เหี้ยถ้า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 เกิดผมรู้ผมจะทำอะไรอะผมแม่งทำไปแล้วแต่ผมแม่งไม่รู้ผมทำอะไรผมจะทำอะไรวะคุณผู้ชมผมจะทำอะไรคลิปถ่ายคลิปเหรอแล้วถ่ายคลิปอะไรวะจะรู้วะกูคุยกับใครวะเนี่ยอ๋อคุยกับคนดูผมเป็นไรวะ <laughs> ทำอะไรดีวะคุณผู้ชมทำอะไรดีวะช่วยคิดหน่อยได้ไหมผมจะทำเหี้ยอะไรดีวะเนี่ยหึเดี๋ยวรู้ผมจะถ่ายแบบไปเรื่อยเลยก็คือปกติผมก็ถ่ายไปเรื่อยอยู่แล้วแล้วก็เอามาตัดต่อทีหลัง <laughs> ทำอะไรดีกูเป็นอะไรเนี่ย